เอาใส่อาจารย์ครับ
เอาออกเลยครับมุกระเบิด
อ้าวบรรเลงหน่อยบรรเลงดนตรีบรรเลง
เปิด
สองอันสองอัน เฮ้ยสองอัน
เอาใส่เลย
ตักนะ ตักเกมตักทองตามเลย
เยี่ยมเลย
สักครู่ช่างจะยกเบ้าออกมาครับ เพื่อให้พระเดชพระคุณท่านได้ตักน้ำทองเทลงในเบ้า
พี่ปั๊บแรงๆต่ำๆอ้าวส่งเอาแรงๆนะพี่ ไป ไปเลยไปเลย
ห่างนิดหนึ่งนะ
มาตามเลยตักตามเลย
ของเตรียมด้วยเตรียมพร้อมนะครับ
มา
มา
สุชยมังคะเล อปราชิตาปัน ลังเกสีเสปทวิโภ คะเล อภิเส เก สัพพพุทธา ปัตโต ปะโม ตติสุนาคา ตังสุมังคลังสุปปะ ตังสุ ทิตังสุขโน สุมุ ตโต จะสุยิ ทังพระมจา ริสุปทา ขินังกายกรรมังวา จากรรมังปะทา ขินังปะทา ขินังมโน กรรมังปะนิ เต ปะทา ขินัง ปะทา ขินานิกาตวา นาล